ดูเด็กลงมากๆค่ะ ปิ่น เก็จมณี สกัดลุคใหม่หลังจากเป็นสาวโสด ดาราสาวสวยรุ่นใหญ่แห่งวงการบันเทิงก็ยังเป็นคนแม่ลูกสามแล้ว แต่ยังสวยเป๊ะปังสุดๆนะคะสำหรับปิ่น เก็จมณี เมื่อใช้ชงนั่นเอง สงครามที่คุณแม่ของเจ้านายและเจ้าขุนและเจ้าสมุทรสามหนุ่มที่หล่อและตอนนี้ก็โตเป็นหนุ่มแล้ว แต่หล่อกับทั้งบ้านจริงๆค่ะ ปัจจุบันคุณแม่ปิ่นอายุเข้าสู่ 49 ปีแล้ว แต่ก็ยังคงสวย ความสวยไม่ว่าจะทั้งหน้าหุ่นผิวพรรณนั้นก็ดูเด็กเป๊ะทุกขั้นส่วนเลยจริงๆนะคะ ไม่บอกก็ไม่รู้เลยว่าอายุ 49 แล้วคิดว่ายังเป็นสาววัย 30 ต้นๆอยู่เลย ล่าสุดปิ่น เก็จมณีนั้นได้โพสต์รูปภาพคู่กับแมวที่ตัวโปรดที่จะน่ารักทั้งบ้านนี้คนทั้งแมวนั่นเอง แต่พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าหล่อจังเลย มีชื่ออ้อนๆด้วยนะครับ และชื่อลีฟานนั่นเอง แต่งานนี้แฟนคลับก็แห่โฟกัสที่ตรงหน้าผมว่าปิ่นนั้นโอ้โห สกัดลุคใหม่เป็นสาวผมสั้นแล้วแต่มองผ่านคิดว่าจะสาววัย 20 ต้นๆ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ บรรดาแฟนคลับก็แห่คอมเมนต์กันรัวๆ อย่างเช่น อุ๊ย ผมสั้นต้องแห่เมนเลยนะคะ พี่ปิ่นตัดผมสั้นน่ารักมากเลยค่ะ ดูหน้าเด็กไปอีกแล้ว น่ารักสุดๆเลยค่ะ มาคะคุณแม่ปิ่น แต่ก็ตัดผมสั้นแล้วสดใสมากนะคะ และโฟกัสกับสาวผมสั้นหลังแมว หลังจากนั้นเป็นโสดแล้วก็สกัดลุคใหม่ครั้งใหม่นั่นเองเป็นสาวผมสั้น แล้วมองผ่านไปก็นึกว่าสาวม.ต้นที่ไหนเนี่ย